ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำหวานขี่รถจนล้อหลุดแล้วทุกคน โอ้ยทุกกล้องมากาเต็มรถ กล้องเต็มรถเลย ซึ่งทีนี้ต้องก้อยให้รถมานะทุกคนนะน้ำหวานก้อยให้รถมาอยู่ น้ำหวานอยู่กลางป่าคนเดียวตอนนี้ จะปาบล้อหลุดไปเรื่อยๆทุกคนนะเดี๋ยวน้ำหวานให้เลยล้อ นอด นอดติดจะเตอรถหลุด นี่ทุกคน มันไม่มีนอดเลยว่ะ ตอนนี้นอดนี่มันนอดนี่มันอยู่ตรงปวงตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้มันหลุดไปเจ้เลยอะ ซึ่งตานี่ก็มันเยอะอยู่นะ ตานี่มันก็เยอะอยู่กัน ตอนนี้ก็กล้องเต็มรถเลยทุกคน ตอนนี้น้ำหวานก็แกะยางในออกแล้วนะทุกคนนะ เพื่อว่าเคยมาแต่ได้ช่วยน้ำหวานนะทุกคนนะ แกะยางนี่ออกแล้ว นี่ก็เป็นน้ำแกงค่ะ นี่ก็เป็นน้ำแกงกำลังละลายเลย น้ำแกงละลายแล้วตอนนี้ ตาหน้าก็เป็นน้ำมันรถนะคะ น้ำมันรถที่น้ำหวานที่เอาไปขายนะทุกคน น้ำหวานตุกน้ำมันรถไปขายกัน ซึ่งเอาตาหน้านี่ก็ มีขนม มีหลายสิ่งเลยทุกคน มีขนมนะคะ มีแซนด์วิช เดี๋ยวน้ำหวานก็กินแซนด์วิชสักชิ้น แต่ว่าเหนื่อยแรงค่ะ ตอนนี้ก็ หมดแรงแล้วทุกคน รถมาเสียแล้ว โอ้ย ทำไงดี ไม่มีใครมาเลย ตอนนี้ก็รถจอดอยู่กลางควนนะทุกคนนะ แกงควนอยู่ <laughs> นี่ทุกคน ล้อหลุดกลางควนเลยทุกคน น้ำหวานต้องคอยรถก่อนนะคะ หมดแรงแล้ว ไม่มีใครมาเลยทุกคน ปกติน้ำหวานสวนรถเด็กตอนหัวเช้า อันตอนน้ำหวานลงก็วนรถมา แต่ตอนนี้ไม่มีแม้แต่คันเดียว แถมรถมาพังแล้วทุกคน น้ำหวานต้องคอยรถก่อน เผื่อว่าใครมาได้ช่วยน้ำหวานต่อเดียว โอ้ย ดีว่าน้ำหวานไม่พลัดรถนะทุกคนนะ กำลังขึ้นควนอยู่พอดีเลย รถล้อหลุดจะเลย กำลังทำงานอยู่พอดีเลยทุกคน เหนื่อยก็เหนื่อย ข้าวก็ไม่ได้กินตี้นะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ตีแต่ได้ไปแล้วนี่ แต่ว่าไม่ได้กินข้าวตี้ หัวเช้า กินแต่กาแฟ รถก็มาเสียแล้ว อยู่ในป่าในเขานะทุกคนนะ เวลาเกิดยามวิกฤตแบบนี้ ไม่มีคนเลย ปกติคนเก็บสวนน้ำหวานตลอดนะ เดี๋ยวก็สวน เดี๋ยวก็สวน ไม่นานเดี๋ยวก็รถมา นี่ไม่มีเลยทุกคน โอ้ย ลำบากนะ เหนื่อยข้าว เพราะว่าน้ำหวานแหละว่ารถมันไม่ค่อยดีน้ำหวานก็เลยไปใส่ลมมานะทุกคนลมมันน่าจะตึงเกินตึงก็ทำให้มัน เวลาเราเก้มันโตกันมันโดงกันตึงปนี้โนดอันก็เลยรุดมันทำให้เครื่องล้วนได้กันนะทุกคนแต่ว่าอยู่ป่าแบบน้ำหวานนี่ ไม่มีอยู่แล้วแต่ว่า <laughs> อีเก้รถเราช่วยรู้นะทุกคนนะไม่มีนะเพราะว่ารถมาซื้อรถมาไว้ทำงานนะทุกคนนะ นี่ก็รถกันนี่ก็9 ปีแล้วนะทุกคนเห็นแจ้งรถมาแล้วทุกคนถ้าเรียกว่ารถเคยมานะทุกคนนั่นตัวเดียวเพื่อว่าน้ำหวานได้ให้ก็ช่วยนะคะแต่ว่ารถลงไม่ใช่รถขึ้นถ้ารถลงนี่ช่วยน้ำหวานไม่ได้หรอก เพราะก็ไปตุลานะทุกคน น้ำหวานต้องคอยรถขึ้น ทุกคน รถไปหมดแล้ว แต่ว่า <laughs> ไม่มีรถแล้วทุกคนรถลงนะทุกคนไม่มีรถขึ้นไม่มีใครช่วยน้ำหวานได้เลย ก็ต้องทำงานนะทุกคนนะ ตุกกี้ยางมั่งตุกยางปืนมั่งนะทุกคนนะ หลายๆคนแล้วป้านลงไปแต่ว่าไม่มีรถขึ้นนะทุกคนนะตอนนี้น้ำหวานต้องการรถขึ้นนะทุกคนเพื่อว่าได้ช่วยตุกก้องไปก่อน ถึงการรถเปล่านี่ไม่ปลื้อเดี๋ยวน้ำหวานก่อยเดินกลับนะทุกคนนะ กาน้ำหวานรอรุดโยประมาณ มาได้จ้องกิโลเล็กจ้องกิโลเล็กรอรุดตึงอย่างยีก ออกกิโลทุกคนน้ำหวานต้องเดินเตาเลยนะออกกิโลเดี๋ยวถ้าว่าสถานการณ์มันปืนน้ำหวานก่อย เดี๋ยวก็ใต้เลยนะทุกคนนะ น่าว่าต้องเดินกลับไปเลยทีนี้นะเพราะว่าโลมันลุดเดี๋ยว แต่ถ้าว่ามีเหตุการณ์มันปืนก็ ดีต่อเดี๋ยวคุยว่ากันแล้ว <laughs> สวยสุดๆอันนี้น้ำหวานทำงานนะทุกคนนะ มีทั้งความลำบากแล้วก็ความอดทนมาก ต้องทำงาน นี่ก็คืองานของน้ำหวานที่ว่าต้องหาเบียร์เลี้ยงลูกนะทุกคนนะเพราะว่าน้ำหวานก็ มันมีความจำเป็นหลายๆจริงนะทุกคนนะต้องทำงาน ใครๆก็มีงานเป็นกล้องส่วนตัวน้ำหวานก็อยากมีงานนะทุกคนทำงานว่าใจอดทนอยู่ในป่าในก็ปนี้ได้แต่ว่าน้ำหวานก็ ไม่ใจเป็นความอดทนนะทุกคนแต่ว่าน้ำหวานจบที่ว่าโยป่ากับโยบนก็โยบนป่าโปเมนะทุกคนนะเพราะว่าโปเมก็เกแล้วนะทุกคนนะน้ำหวานอยากอยู่ ไอ้ไกลจิตเข้ามากที่สุดเผื่อว่าก็ได้มีก็ไม่ต้องประวงหน้าประวงข้างหลังว่าลูกกันไม่ได้อยู่กับเขานะทุกคน ถึงกะ ต้องก่อยรถนะทุกคนนะต้องก่อยรถ ไม่รู้ป่าได้รถอีมานี่ก็ ตีต่อได้เดียววะ นี่ก็ตี 11แล้วนะทุกคนน้ำหวานไม่กินข้าวเจ้าตีเหนื่อย ตี 11 18 นาที ขึ้นควรมาโลลุดปนรถ แต่ก็ไม่ปื้อต่อเดียวน่าจะมีใครมานะทุกคนนะน้ำหวานคิดว่าน่าจะมี คนขึ้นมารถตุกไม่ตุกไรนะทุกคนนะแต่ก็ไม่ตุกไรน้ำหวานก็ช่วยให้ก็ตุกรถ ตุกไอ้นี่ไปก่อนก้องไปก่อนน้ำแกงนะว่าไม่ต้องใกล้แล้ววันนี้หน้าลายจัดอยู่ตี น้ำแข็งไม่มีนะทุกคน <laughs> ที่ร้านไม่มีสักคนนะ น้ำหวานเอาไปแจกของนะคะ เพราะว่าเอาไปแจกน้ำขวด น้ำโบน้ำขวดที่ว่าไว้ขายทุกคน ขวดเล็กๆ น้ำหวานเอาไปแจกน้ำ แจกกาแฟได้แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำแข็ง น้ำหวานเลยลงมาซื้อน้ำแข็งนะทุกคน แต่ไม่คิดว่าดวงอีดีถึงขนาดว่าล้อหลุดนะทุกคนนะ แต่ก็ดี <laughs> เพิ่มประสบการณ์อีกแบบหนึ่งให้น้ำหวานนะทุกคนนะ ให้แข็งแกร่ง ให้อดทน เวลาน้ำหวานเจอปัญหาอะไรก็น้ำหวานแก้ไขได้นะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้ต้องคอยคนก่อน <laughs> ต้องรอรถก่อนนะคะ เวลาทำงานน้ำหวานไม่ได้แต่งหน้าแต่งตานะทุกคนนะ ดูสภาพ ม่องแม่งเนี่ยก็อยากม่องแม่ง โอ๊ย แกกินตีน เฮ้ย อยู่กับธรรมชาติสวยๆ กับรถร้าย นี่ทุกคน แลผีเสื้ออันก่อนตะ กาตาแหลงว่าชีวิตน้ำหวาน น้ำหวานอยู่แบบนี้ น้ำหวานชอบไหม น้ำหวานชอบการอยู่แบบนี้นะทุกคน บางทีกาเหนื่อยไปสักนิด แต่กาคุ้มค่าที่อยู่ แลกวางแสงธรรมชาติก่อนนะทุกคน สดชื่นมากๆ เลย เดี๋ยวน้ำหวานก็กลับถึงบ้านก็หายเหนื่อยนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าฝนมาแล้วนะทุกคนนะ ฝนตั้งเค้าแล้วค่ะ สาธุ ทวดแลเอ้ย อย่าให้คนตกใจแหละ รถมา แต่กาได้ยินแต่เสียงนะทุกคน ไม่มีรถ น่าจะหูแว่ว <laughs> หูแว่วไปเองเลยอะตอนนี้น้ำหวาน <laughs> หูแว่วแล้วจ้า รอคอย รอคอย นานนาน ทวดแลเออ ก็ให้รถที่ว่างๆ ขึ้นมาแล้ว หนูได้ทุกของขึ้นรถไปขายนะทวดนะ บ่นทวดแล้วทุกคน <laughs> นั่งคนเดียว นั่งบ่นทวดแล้ว <sighs> จะปาบ จะปาบ ตอนนี้ <laughs> อาการหนักแล้วทุกคน ขึ้นกลับมาแล้วนะคะ น้ำหวานคอยแลว่ารถใครนะทุกคนนะ มีรถขึ้นกลับมาแล้วตอนนี้ เผื่อว่าน้ำหวานได้ให้เขาช่วยนะคะ แลก่อนว่าเขาทุกของมากไหม ถ้าเขาทุกของไม่มากก็สามารถทุกของน้ำหวานขึ้นไปได้ โอ้ย ช่วยที <laughs> รถหล่อลุด
เออต้องจำมือเธอ
เจอตุกกล้องไว้ติดได้ไหมเดี๋ยวจ้างไม่ใจให้ตุกปลอง
เอามา ไม่ต้องเออมาก่อนคุยกันเอามาไปได้กัน
กา ขอบคุณค่ะ
ยังใกล้ยางมาเลยเธอ
ย่าง ซึ่งอ่อนวยน้องมากันเราว่าตุกไปก่อนจริงกัน
รถใกล้แกรถนะครับ
กล้องไปพูด
โอ้ยบ่าวเราคนทิ้งกัน
แกลุดแกลุด
ทิ้งแต่เดี๋ยวเราก็ไปบอกว่านั่นเลยบอกไอ้ก้อยบอกใคร
มันบอ กปีล่วงก็ได้ปีล่วงเอานอดเกณฑ์มัน
นอดเกณฑ์
นอ ดเกณฑ์นะนอดหยับเกณฑ์นั่นตาย่างอันจังอัดตักตัวตึงกะตีนี่ย่างปลาทั้งอันเก่าๆก็ได้ ตึงกะไอ้หมาใจไอ้ขึ้นไปได้คนนี่
บ่าวตัวจับไม้ตัวรอบหลังรอบหลังนะไอ้ป้อม
ได
เดี๋ยวไป้พูดจอยยกแต่เดี๋ยว
จับนะ เอามาเอาเรา
ได้ครับได้
โอ
จะ
มา
เค
ยกไปวัดกันก่อน
มา
บ่าวจอด
นี่ค่ะตอนนี้นะทุกคนนะ มีคนช่วยเอากล้องไปเรียนนะทุกคนนะน้ำมันก็มีแต่รถกับน้ำมันแล้วว่าทีนี้ เลือดเตโร่นะโรไอโผมานะทุกคนนะเผื่อได้จมรถนะทุกคนนะน้ำมันต้องเอารถกลับนะคะตุ่มรถไว้ไม่ได้นะคะทุกคนน้ำมันกลัวนักลิงมันเดี๋ยวงัดตัวเดียวนะเพื่อไว้นะทุกคนน้ำมันมีรถใจเก๋กันเดียวน้ำมันต้องจมแล้วก็ต้องป่าขึ้นเพราะว่าถ้าว่าไม่จมนี่ตัวเดียวเอาลงมาไม่ได้น้ำมันต้องตุกกล้องหลาตัวเจ้านะคะทุกคนน้ำมันต้องก้นกล้องทุกวันนะคะ เป็นหมดก้นไก่นะน้ำมัน ต้องก้นวันละยิดวันละอุ้ยทุกวันนะทุกคน ตอนนี้ก็ เลือดแต่รถเรียนะทุกคนนะซ่อมต้องซ่อมรถอย่างเดียวเลยตอนนี้ น้ำว่านก็ต้องก้อยทุกคน ต้องก้อย ให้โปกับปีใจมาเลยนะทุกคนนะตอนนี้นะ โปว่า ถ้าโปกับปีใจมาก็เอาเครื่องมือมาโจ้ไม้น้ำว่านนะทุกคนนะ น้ำว่านได้ให้ปีใจโจ้ไม้ตัวเดียวรถ น้ำว่านไม่ต้องเดินเดียวนะทุกคนนะโอ้ยขอบคุณปีก็มากๆเลยที่มาช่วยน้ำว่านตอนนี้ ยามวิกฤตก็มีคนที่น่ารักน่ารักนะทุกคนนะทีนี้ชุมชนนี้มีคนน่ารักมากนะคะขอบคุณมากเบาโอ้ย เบาโอ้ยแล้วก็น้องเบา น้องเบาช่วยตุกไปรอบหนึ่งน้ำแกงแล้วก็เบาโอ้ยช่วยตุกก้องน้องไป ก็เดี๋ยวช่วยตุกก้องโบนุ่ม น้ำกวดได้ไปนั่นเลยนะก้องน้ำมันตีน้ำมันซื้อมา น้ำมันตุ่มรถไม่ได้นะทุกคนนะต้องกล้วยก่อน น่าจะ ไม่นานเดี๋ยวก็มา น่าจะไม่เกิน1 ชั่วโมงนะคะน้ำมันตรงหนังโรกนนะคะตอนนี้นางยิ้วไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเซนวิทกลับไปแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็น ตี 11:38 นาทีนะทุกคนนะตี 11 ครึ่งนะคะแกเตียงแล้วทุกคน น้ำมันยังไม่ได้กินข้าวทีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปถึงบ้านก่อยกิน มีอย่างเดียวเราคือต้องก้อยปูนะทุกคนนะว่าต้องก้อยปูถ้าว่าจ้ามีกลับมาตันก็น้ำมันให้จ้ามีมารับนะทุกคนแต่ว่า จ้ามีไม่ว่างนะทุกคนนะจ้ามีต้องเกาชวนตึงตอนนี้ชวนอยู่ไกลนะทุกคนนะจากที่ว่าบ้านนำว่านั้นตึงหน้าว่าไม่มีใครก้าวไปบอก ก็เลยต้องให้โปมารับอย่างเดียวนะทุกคนนะ ก็บายใจไปนิดนึงนะทุกคนนะว่า น้ำแกงกงน้ำว่านไม่รู้ไล่มดหรือปลื้อลบไปตึงบ้านนะว่าได้นิดเดียวนะทุกคนเดี๋ยวก่อนรอบมาเจอตอนเย็นอีกทีแต่ว่า รถส้มดีเลยนะทุกคนนะ กาเป็นเรื่องราวของน้ำหวานที่ต้อง ทำงานต้อง นะเป็นความท้าทายนะทุกคนนะการทำงานน้ำหวานคิดว่าเป็นความท้าทายบางทีมี ตามใจเราแบบว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ทุกสิ่งไม่ได้หรอก น้ำหวานก็คิดว่านะการทำงานนี่มันต้องอดทนไม่ว่าเราจะทำงานอะไรไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็ต้องมีความเหนื่อยตลอดนะทุกคนนะ ก็ต้องเหนื่อยต้องใจแรงนะทุกคนนะแม้กระทั่งงานเบาแล้วเราคิดว่าไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องเหนื่อยนะบางทีก็หนักใจการทำงานก็มีหลายรูปแบบนะทุกคนนะแต่ว่าน้ำหวานทำงานเนียน เป็นงานของตัวเองนะทุกคนนะเป็นนายของตัวเอง ตั้งเป็นแรงเราเป็นลูกจ้างตัวเองทุกคนยากมากนะทุกคนนะกว่า ว่าด่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แต่ว่า น้ำหวานก็เข้มแข็งนะทุกคนนะนี่ก็ตอนที่น้ำหวานมาทำ YouTube ก็มีเปื่อนเปื่อนทาง YouTube มาเป็นกำลังใจอีกทีก็แล้วน้ำหวานก็ขอบคุณมากๆนะทุกคนที่หวังดีกับน้ำหวานแล้วก็มี แบบเปื้อ แบบว่า มีสิ่งดีๆในชีวิต มีสิ่งดีๆในชีวิตมากๆน้ำหวานมีสิ่งดีๆในชีวิตมาตลอดนะทุกคนนะไม่ว่าเล็กๆน้อยๆก็เป็นสิ่งที่ว่าคนอื่นมองข้ามแต่สำหรับน้ำหวานน้ำหวานคิดว่าการที่ว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเล็กๆน้อยๆก็คืออันก็คือการประสบความสำเร็จในชีวิตนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ รอโปโกนรอปีบ่าวกับโปตัวเดียวก็มานะทุกคนนะน้ำหวานต้องก้อยเขาคน น่าจะ เกือบตึงแล้วแหละคนที่ขึ้นไปหน้าว่าน่าจะเกือบตึงแล้วเพราะว่าใช้เวลาขับรถนี่ไม่ใจนานแต่ตาเดินนั่นนาน <laughs> เดินนี่นานน้ำหวานว่าตาเดินนั่นเดี๋ยวน้ำหวานต้องจอดรถตุ่มไว้ตึงตั้งที่ดีน้ำหวานไม่ควรตุ่มรถไว้นะทุกคนนะต้องเอากลับไปเพราะเราต้องจมอยู่ดีตึงแต่ว่าเราตุ่มรถไว้กันมันเสียเวลาไปปืนนะทุกคนนะน้ำหวานก็ต้องเอารถลบไปได้ทำปืนก็ต้องเอารถลบไปโร่ไม่ได้ที่บ้านเกนเกนเก้ไปก็อย่างดีนะทุกคนนะได้อ่างปลาได้ไรมาจากอันก็โอเค เกนเก้ไปตึงเดี๋ยวน้ำหวานวันหลังก็กวยมาเจอเครื่องมือไหมเครื่องจอมเลยเอามา ใส่ไหมนะทุกคนนะเผื่อว่าไอ้มันจับว่าเนียนน้ำหวานรอรุดเดือนนี้ร่องกลางเลยนะทุกคนรอรุดร่องกลางเลย มีเจียงจัดนะทุกคนนะไม่รู้เจียงอะไรเลย น่าจะเป็นเจียงลิง น้ำหวานภาวนาก็ย้ายเป็นลิงนะน้ำหวานไม่ตกลงกับลิงเลย น้ำหวานกลัวลิง โอ้ ทุกคนเดี๋ยวน้ำหวานนายเล่จัดนะทุกคนนะกระรอกทุกคนกระรอกตัวใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหมทุกคน กระรอกตัวใหญ่เลยค่ะ กระรอกทองแดงทุกคน กระรอกทองแดงก็ไม่กลัวน้ำหวานเลยเห็นไหมน้ำหวานเร่งดังอยู่นะแต่ก็ไม่กลัวเลย กิ๊ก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 นู่นนู่นนู่นขึ้นไปบนปลายแล้วทุกคน
ยกขึ้นนั่นเลยมั้ย จ้าตัวก็ทำตายหมดเลยนี่จ้า กวนก่อยลึกเลย
มัน กวันยับอีลอมนั่น
เอา
ค่ะน้ำหวานโชคดีมากเลยค่ะทุกคน
รู้ไหมไปเลย
ก่อนพอกับพี่ชายมาน้ำหวานก็
รู้เลยนะ
มีพี่เจ้คนนะคะมาเจอน้ำหวานก่อนนะคะก็เลยอาสาที่จะช่วยน้ำหวานนะคะทุกคน
อ๋อ เอา
เครื่องมือเครื่องไม้ก็มีไม่พอนะคะก้อนอินก็เอาไปตีตีกันก่อนนะทุกคนนะ
อะไรเออเอา
<laughs> เป็นการซ่อมรถที่ปกติที่มากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าก็
รู้เลยไหม เอ๊ะแต่มัน
โอเคค่ะ ปันปลือกับปีก็ช่วยเต็มกำลังเลยค่ะ
คือมันนั่ง ขยับมันเข้าล็อกไม้นี่นะ
ปีก็ไม่ใช่เป็นจังนะทุกคนนะเป็นเกของเก
ขยับตกที่ตรงนี้คือมันนั่ง
มีน้ำใจช่วยน้ำหวานนะทุกคนนะก็ช่วยน้ำหวานเพื่อให้น้ำหวานได้กี่กลับขึ้นไปนะคะทุกคนนะ
แต่ว่ามันยังนอนตักตัวเลยตรงนั้น
การน้ำหวานก็คุณปีก็มากเลยนะคะทั้งสี่คนเลยทั้งปีเม่นแล้วก็ปีตุ๊แล้วก็อีกสองคนน้ำหวานไม่รู้จักเจอนะคะแต่ก็ขอบคุณปีก็มากๆเลยที่มาช่วยซ่อมรถในวันนี้นะคะ
เออมันต้องเข้าเหรียญ
ค่ะตอนนี้รถน้ำหวานก็ซ่อมเสร็จแล้วนะคะทุกคนน้ำหวานก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ น้ำหวานก็ขอบคุณพี่ๆทั้งเซ่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณ
มันได้ปล็อกออกก่อนนะจริงนะ
คนที่ติดตามน้ำหวานและ
ผมกบอยู่
เป็นกำลังใจให้น้ำหวานมาตลอดน้ำหวานขอบคุณมากค่ะ
ผมไปกบอยู่นี่จนไหวทุกที